สวัสดีครับ พบกันครับหลังจากที่เมื่อวานผิดพลาดเรื่องไก่น้อย เรื่องไก่น้อยที่เฮานี่ครับโอ้เป็นแต่ไฟช็อตแต่บ่ได้ใส่โดนได้ ให้ปัญหามันคือเมื่อวานบ่ได้สังเกตเป็นความบกพร่องของเฮานี่ล่ะ เป็นความบกพร่องของเฮาเนื่องจากว่า เฮาบ่ได้ไปส่องเบิ่งรังมันจักเทื่อไห้มันขึ้นรังไห้หรือไร่นี่ล่ะ บ้านเฮาก็ไห้เนาะภาษากลางก็สิตัวลิ้นตัวไหลมันขึ้นรังบาดนี้มันจ๋อแม่มันสิแม่มันก็เลยกกบ่ได้บาดเต้นขึ้นเต้นลง จากเมื่อวานออกมามาอบไว้เครื่องนี้ก็บ่ได้ใช้เครื่องฟักไข่ เอาออกมา เอาแปดตัวเหลือแต่ตัวแข็งแรง แม่มันขึ้นไปกกบ่ได้มันก็บ่อุ่นไก่ก็บ่แข็งจักเทื่อ อันนี้เดี๋ยวก็สิไปต่อปลั๊กมาใส่มันนี่ อันนี้ก็สิยังบ่บุ ไว้หน้าบ้านนี่ล่ะอันจะใกล้ปลั๊กไฟ แป้งเห็นขาวๆนี่แป้งนี่แป้งหมา แป้งทาหมาเอามาขาให้ปกติก็โรยอยู่แต่ว่ามันเบิดฤทธิ์ก่อน พลาดเลย เลยบ่ได้อยู่นำแม่ซ้ำไก่น้อยซุม จากแปดตัวเหลือนี่ละ เดี๋ยวไปหาพี่ใหญ่มาให้ <coughs> หาตัวพากินข้าวก่อนนี่ตัวนี้ละเหลือตัวเดียวพอดีปล่อยแม่มันเลย อ่า เฮาก็เฮาก็ได้พี่ใหญ่ละเอาเอามาพาน้องๆกินอาหาร อ่าอากาศอุ่นอยู่ดอกบ่คือหน้าหนาวเดี๋ยวไปต่อปลั๊กไฟมาให้คือเก่าเดี๋ยวยามมื้อแลงอย่าไปตอดน้องเด้อล่ะ ไปตอดน้องเด้อ กระปุงน้ำมันน้อยเฮาไปไสวะ ไปตอดน้องใช่ไหม อิหยังคือโมนอกโดก <laughs> ติดแป้งแป้งหมา เนื่องจากความสะเพร่าบ่ค่อยได้ไปส่อง เอาไปโรยรังไก่เคล็ดลับ บ่อันตรายแรงส่ำ ดี ดี ที หรือยาฆ่าอันนั้น เพราะอันนี้มันใช้กับหมาทาขนมันได้เลยมันก็บ่อันตรายแรง มาเมื่อวานก็มาเอาแป้งมาฮุกๆจักหน่อยจั่งดีขึ้นบาดก็อบไว้ อบไว้มันแข็ง แต่ปานนั้นก็ยังเสียไปอยู่สามตัว เดี๋ยวไปหาน้ำให้มันก่อน หาน้ำต่อปลั๊กไฟมาไว้ เทื่อมื้อแลง เทื่อมื้อแลงก็เปิดไฟให้มันคุม คุมมุ้งแหล้ว ย้านแหน่แต่ยุงเท่านั้นล่ะไก่แนวนี้ เดี๋ยวก็ฮ้องครับทีบเด้อบัด